เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางโฉมพิศ อุ่นเจริญ จบการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษา เอกปฐมวัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนปฐมวัยช่วงอายุ 3-4 ขวบค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกิจ ตำบลดงลาน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยข้าพเจ้าขอมีวิทยาฐานะตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สาระการเรียนรู้ การศึกษาปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการปรับประยุกต์ การจัดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยนั้น เด็กส่วนใหญ่มีปัญหาในการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็ก โดยส่วนใหญ่เด็กในระดับปฐมวัยยังไม่มีความคล่องตัว ไม่มีทักษะในการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา กล้ามเนื้อมัดเล็กยังไม่แข็งแรง ยังไม่สามารถใช้มือได้อย่างคล่องแคล่ว ตลอดจนการใช้กล้ามเนื้อมือของเด็กในชีวิตประจำวัน ที่ไม่คล่องตัว เช่น การใส่ถุงเท้า การใส่รองเท้า การรับประทานอาหารเอง การถอดหรือใส่กางเกงหลังการใช้ห้องน้ำเองค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น เด็กปฐมวัยจึงควรได้รับการดูแล เอาใจใส่จากครูผู้สอน ควรหาวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหาครูผู้สอน ซึ่งจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็ก ความสามารถในการบังคับกล้ามเนื้อมือ นิ้วมือ และตา ตลอดจนการฝึกสมาธิของเด็กปฐมวัยให้ดีขึ้นค่ะ วิธีการดำเนินงาน ครูผู้สอนศึกษากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัยที่เหมาะกับเด็กปฐมวัยดำเนินการศิลปะสร้างสรรค์ตามข้อตกลง โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการระบายสี กิจกรรมการพิมพ์ภาพ กิจกรรมการขยำกระดาษ กิจกรรมการฉีกปะ กิจกรรมการติดปะวัสดุ กิจกรรมการปั้น กิจกรรมการร้อย กิจกรรมการขีดเขียน และการใช้กรรไกร ในการสร้างสรรค์ผลงานในแต่ละวัน คุณครูจะเลือกทำ 1-2 กิจกรรมค่ะ และหลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จ แล้วนั้นคุณครูก็จะมีการบันทึกพฤติกรรมของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม พบว่า 3 เดือนหลังจากเด็กปฐมวัยได้รับการจัดกิจกรรม มีนักเรียนทั้งหมด 5 คน มีการใช้ทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น เช่นเด็กใส่ถุงเท้าเองไม่ได้ เด็กก็สามารถใส่ถุงเท้าเองได้ โดยที่คุณครูไม่ได้ช่วยเลยค่ะ เด็กที่ไม่สามารถพับที่นอนได้ เด็กก็สามารถใช้มือพับที่นอนตัวเอง เก็บเข้าตู้ตัวเองได้ค่ะ เด็กบางคนไม่สามารถใส่รองเท้าได้ หลังจากทำกิจกรรม เด็กส่วนมากก็สามารถใส่รองเท้าได้เองค่ะ หรือการรับประทานอาหาร เด็กสามารถจับช้อนแล้วตักอาหารเข้าปากได้เอง โดยที่คุณครูไม่ได้ช่วยเลยค่ะ และข้อดีอีกข้อหนึ่งในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย เด็กได้มีสมาธิในการทำกิจกรรมมีกิจกรรมสร้างสรรค์เป็นตัวนำ
ที่มากที่
เช่น กิจกรรมร้อยลูกปัด กิจกรรมการฉีกปะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้ฝึกสมาธิในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กประสานสัมพันธ์กันระหว่างมือกับตาค่ะ ในท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกๆท่าน ที่ร่วมกันรับชมรับฟังคลิปแรงบันดาลใจของข้าพเจ้าขอบคุณค่ะ